ใครกำลังมองหากาแฟที่ดีต่อสุขภาพและที่สำคัญอร่อยมากๆพลอยแนะนำตัวนี้เลยค่ะ นี่กาแฟจาก Room Coffee ซึ่งน้องเขานะคะเป็นกาแฟที่ได้พี่บอยปกรณ์นะคะมาเป็นพรีเซนเตอร์สำหรับสิ่งที่พลอยชอบมากๆเกี่ยวกับกาแฟ Room Coffee ตัวนี้นะคะ น้องเขานะคะไม่มีไขมันทรานส์ค่ะ ที่สำคัญคือใครที่เป็นอิสลามนะคะ หรือว่าเป็นคนที่ทานอาหารเจเนี่ยก็สามารถทานได้ด้วย เป็นกาแฟสายพันธุ์อาราบิก้าเกรดพรีเมียม คาเฟอีนต่ำที่สำคัญคือไม่มีคอเลสเตอรอลด้วยค่ะสำหรับใครที่กำลังควบคุมน้ำหนักนะคะ สามารถกินได้แน่นอนเพราะว่าน้องเขาตัวนี้ไม่มีน้ำตาลด้วยนะคะว่าน้องเขานะคะใช้ซูคราโรสนะคะแทนความหวานจากน้ำตาล แล้วก็ใช้ครีมเทียมสูตรน้ำมันรำข้าวนะคะ ซึ่งทานทุกวันก็ไม่อ้วนแน่นอนค่ะ ชงได้ง่ายมากๆ ชงได้ทั้งน้ำร้อนแล้วก็น้ำเย็นนะคะ น้องเขาละลายง่ายมากๆเลย มีสารสกัดถึง 36 ชนิด และที่สำคัญคือมีวิตามิน C A E ซึ่งจะช่วยเสริมสร้างภูมิคุ้มกันด้วยค่ะ มีสารสกัดจากมะขามป้อมอะเซโรลาเชอรี่และ rosehip ผสานด้วยคุณสมบัติของเห็ดหลินจือโสมถั่งเช่าขมิ้นชันและเบต้ากลูแคนบอกเลยว่าคุณสมบัติอัดแน่นมากๆ เหมาะมากเลยนะคะสำหรับผู้ที่ใส่ใจสุขภาพ ใครที่สนใจก็อย่าลืมไปตามๆกันนะคะ กาแฟจาก Room Coffee ค่ะ